กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ มานำเสนอให้ชมกับรถกระบะมือสองนะคะ 169,000 บาทค่ะ ราคาอาจจะสูงนิดนะคะทุกท่าน แต่ว่าสภาพรถนี้ใช้งานได้สบายค่ะ ผู้ขายยังรับประกันไมล์แท้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ ให้ด้วยค่ะ พร้อมระบุในสัญญาให้เลยนะคะ เพราะว่า ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ ถ้าเจอนี่ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะ อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นที่ผู้ขายลงรายละเอียดไว้นะคะ 169,000 บาท Isuzu D-Max SLX Cab 2.5 ดีเซล เกียร์ธรรมดาค่ะ ปี 07 นะคะ เลขไมล์ 132,000 กิโลเมตรค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ รถบ้านมือสองพร้อมขับใช้งานต่อ ถูกใจไปดูรถแถวไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ ต้องเน้นโทรคุยและนัดหมายล่วงหน้านะคะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ท่านได้รับชมตามข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้นสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ